สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่องanimeพูดไปเรื่อยนะครับผม วันนี้อยู่กับเกม bleachbravesouls นะครับผม วันนี้ผมก็จะมา พูดคุย เกี่ยวกับอดีตที่หายไปนานและรวมถึงเกมวันนี้และในอนาคตในวันข้างหน้านะครับผม วันนี้ ผมก็จะมาเล่นเกม bleachbravesouls ก็ เพื่อความบันเทิงนะครับผมไม่ได้หยิบเกมนี้มาเพื่อเป็น สอนแนวทางมือใหม่หรือแนะนำแนวทางนะครับผมก็ด้วยความที่ว่าผมเล่นเกมนี้มานาน เกือบ1ปีแล้วนะครับผมเล่นเกมนี้มาก็ถ้ามีอะไรสนุกๆในเกมนี้ก็จะคอยอัปเดตตลอดนะครับก็ถือว่านำเกมนี้มาเปิดให้กับท่านผู้ชมและเป็นการแนะนำตัวครั้งใหม่อีกครั้งนะครับ ส่วนช่วงเวลาที่ผ่านมาก็มีภารกิจอันใหญ่หลวงทำให้ผมไม่สามารถมาทำคลิปต่อได้นะครับผมทำให้ผมหายไปนานพอสมควร หลังจากนี้ ก็จะมีการอัปเดตบ่อยๆและลงเรื่อยๆนะครับผมก็ฝากติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับส่วนในอนาคต หรือต่อจากนี้อาจจะมีคลิปมากกว่าคำว่า anime นะครับผมคลิปที่ผมทำมาแนวเก่าคือการแนะนำ anime หลังจากนี้ก็อาจจะมีแนวอื่นมาปนด้วย ยกตัวอย่างอย่างวันนี้ที่เป็นเอาแนวเกมมานะครับ ก็อาจจะมีเกมแนวอื่นมาด้วยไหมก็เดี๋ยวรอชมอีกทีนะครับผม ถ้าใครอยากให้เพิ่มตรงไหนหรือใครจะตำหนิตรงไหนอะไรก็ตามนะครับคอมเมนต์ใต้ล่างบอกและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม วันนี้วันแรก เรามาเริ่ม ลองเล่นเกมกันดีกว่า ไป โอเคครับก็เข้ามาในเกมหน้าแรกแล้วนะครับผมก็ เปิดมากับคุโรซากิอิจิโกะร่างฮอลโลนะครับ3ตัวด้วยกันนะครับผมอันนี้ก็ ตัวกลางก็จะเป็นร่างใหม่ล่าสุดที่เพิ่งได้มานะครับผม เพราะว่าเพิ่งออกมาเมื่อไม่นานนี้เองนะครับ ก็มาดูตัวละครกันดีกว่านะครับว่า มีตัวละครอะไรกันบ้าง ตู้กาชาใหม่ก่อนหน้านี้ที่เป็น เบียคุยะกับ ไอเซนนะครับก็ สุ่มไม่ได้จริงๆนะฮะอันนี้ก็พยายามลองสุ่มแล้วแต่ก็ได้ยากมากเลยนะฮะสุ่มเกินมากกว่า7 step ก็ยังไม่ออกสักตัวเลยนะครับผม ส่วนตู้ของ สวิมหรือคือชุดว่ายน้ำของตัวละครนะครับก็ บอกได้เลยว่าได้มายากเหมือนกันนะครับผมนี่ก็สุ่มไปตั้ง11 step ได้มาแค่ตัวเดียวนะครับแล้วก็เพชรไม่พอด้วย บอกไว้ก่อนนะครับว่า เล่นมาเกือบจะ1ปีไม่เคยเติมเกมมาก่อนเลยนะครับกับเกมนี้เพราะว่า นี่พูดตรงๆเลยนะครับก็ไม่มีตังค์เติมเนาะนี่ก็จะเป็นตัวละครทั้งหมดที่ผมมีนะครับผม มีใครมีตัวละครครบหรือยังครับ หรือว่าตอนนี้มีใครที่กำลังเล่นเกมนี้อยู่ก็ พูดคุยกันได้นะครับผม เกมนี้เราก็จะไม่อะไรมากมายนะครับ เราก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ตามภาษาเกมอะเนาะครับ ไว้มีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับเกมนี้ก็อาจจะอัปเดตไว้หน้าคลิปอื่นๆ หรือไว้อนาคตถ้ามีอะไรก็จะอัปเดตนะครับผม ก็บอกท่านผู้ชมก่อนเลยว่า คลิปนี้ยังไม่ได้เข้ามาเล่นเลยนะฮะ อันนี้ก็เปิดพร้อมกับท่านผู้ชมเลย นี่ผมเปิดมานี่มีใคร มีตัวละครที่ผมเลื่อนบ้างไหมครับผม ตัวเก่าๆนี่หายากมากเลยนะฮะ สำหรับผมแล้ว ก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีแค่งินที่แจกฟรีนะครับที่ยังไม่ได้เนาะ ยังไม่ได้อัพ มาครับ เปิดช่องครั้งแรกมาลุ้นดวงกันดีกว่าว่า จะเปิดได้ตัวดีหรือเปล่า วันนี้เรามาเปิดฟรี กับตู้ฟรีนะครับผม ก็จะมีทุกเดือนทุกครั้งที่มีกาชา หรือว่าตัวละครใหม่เข้ามาให้เราสุ่ม ก็จะมีตู้ฟรีมาให้ด้วยเสมอซึ่งเพื่อให้ทุกคนได้ลองกดเล่นนะครับ ผมสุ่มมาแล้ว 4 วัน วันนี้คือวันที่ 5 นะครับ เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้ลุ้ง 5 ดาวกันหรือเปล่า เรียบร้อยครับ ไม่ได้เลยนะครับผม ไม่ต้องลุ้นอะไรเลยครับ ขึ้นสีเหลืองอย่างนี้ไม่ได้แน่นอนนะฮะ และนี่คือตัวละครที่ผมจะใช้เล่นนะครับ ลองเล่นกันเลยครับผม ไป ก็ประมาณนี้ ส่วนเครื่องประดับนี่ ของประดับผมยังมีไม่มากนะฮะ ก็จะประมาณนี้เลย ได้ของซ้ำเยอะมากเลยนะฮะ อันนี้ก็ไม่เคยใช้เพชรเปิด ส่วนมากจะเป็นการ์ดลุ้งนะฮะ การ์ดลุ้งเลย แต่เอามาเปิดลุ้นเอาว่าจะได้อะไรนะฮะ ก็ประมาณนี้ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ไว้เดี๋ยววันหน้า ถ้าเพชรผมเก็บได้เยอะหรือยังไงก็อาจจะมาเปิดสำหรับตู้ใหม่ให้ทุกคนได้ดู หรือถ้ามีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับเกมนี้ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตกันอีกทีนะครับผม ส่วนวันนี้ผมหวังว่าทุกๆท่านที่เข้ามาร่วมชมคลิปวิดีโอนี้ของผม หวังว่าทุกคนจะมีความสุขและเพลิดเพลินกับวิดีโอนะครับ ไม่ต้องเครียดนะครับผมก็ผ่อนคลายนะครับ ช่วงนี้ก็มีเรื่องอะไรมากมายเกี่ยวกับข่าวแล้วก็สื่อต่างๆนะครับ ก็ใจเย็นๆกันนะครับผมทำอะไรก็มีสติกันนะครับ ใครที่รอติดตามผลงานอุลตร้าแมนก็อย่าลืมไปดูด้วยนะครับ กับอุลตร้าแมนโอเมก้าตอนที่ 1 มาวันนี้วันแรกนะครับ ก็สำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ หลังจากนี้ก็มีอะไรจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าไม่ชอบหรืออยากจะตำหนิหรืออยากเพิ่มตรงไหน คอมเมนต์ใต้ล่างนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย